วันจันทร์ที่ 30 มกราคม 2566 เวลา 9:30 น.นายพนมพร ชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และนายอำเภอจังหวัดยโสธร ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ชั้น 3 โดยมีนายวิรุธ วิชัยบุญ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุม ทั้งนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ได้รายงานตัวเพื่อปฏิบัติหน้าที่ราชการต่อที่ประชุมคณะกรมการจังหวัด ในโอกาสได้รับแต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งที่จังหวัดยโสธรด้วย นายพนมพร ชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร นำเจ้าหน้าที่สำนักงานดำเนินกิจกรรมมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่สถานประกอบกิจการที่นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี Good Labor Practice ไปใช้ในการดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้านแรงงานจำนวน 3 แห่ง ดังนี้ บริษัทนานาพันธ์ยโสธรพลาซ่าจำกัด บริษัทบิ๊กแคทมาร์ทจำกัด บริษัทแคทวันซูเปอร์มาร์เก็ตจำกัดสาขานานาพันธ์ โดยได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นายวิรุธวิชัยบุญ มอบประกาศเกียรติคุณ ในวาระก่อนการประชุม คณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และนายอำเภอจังหวัดยโสธร ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดยโสธร อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร นายพนมพร ชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมประชุมณห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ โดยมีนายสุวัฒน์เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุมดังนี้
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
เวลา 13:30 น.ประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยจังหวัดยโสธร
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
ครั้งที่ 1/2566 รายงานผลการตรวจแรงงานเกี่ยวกับการใช้แรงงานเด็กการค้ามนุษย์การใช้แรงงานบังคับ
จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเปรียบชื่อหน่วยงานก สลไม่เสื่อมคลาย
และการละเมิดสิทธิแรงงาน เวลา 15:30 น.
กรมสวัส
ร่วมประชุมคณะกรรมการ
ดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดยโสธร
รวมใจ ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
ครั้งที่ 1/2566 ประจำเดือนมกราคม 2566 รายงานผลการบูรณาการการตรวจสารเสพติดในสถานประกอบกิจการ
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่มี
4 แห่ง
พันธกิจที่เรามี
408 คน พบลูกจ้างติดสารเสพติด
ครบถ้วนที่มวลมิตร
24 คน ทั้งหมดยินยอมเข้ารับการบำบัด และพบยาบ้า
ภารกิจเราสำคัญ
1 เม็ด ฝ่ายปกครองนำส่งพนักงาน
การทำงานต้องปลอดภัย
สอบสวนดำเนินการต่อไป วันอังคารที่ 31 มกราคม 2566 เวลา 9:30 น.นายพนมพร ชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดยโสธร และคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ ด้านแรงงานจังหวัดยโสธร ครั้งที่ 3/2566 โดยให้มีประเด็นการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงแรงงาน นโยบายจังหวัด และการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานภายในและภายนอกสังกัดกระทรวงแรงงาน และดำเนินการตามข้อสั่งการต่างๆ รวมถึงปัญหาอุปสรรคในพื้นที่ที่ส่งผลต่อการขับเคลื่อนภารกิจ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
พร้อมทั้งรายงานผลการประชุม ส่งให้สำนักตรวจ
ค่านิยมยึดถือมี 5 ประการ
และประเมินผลภายในวันที่ 5 ของเดือนถัดไป
มุ่งสู่ผลสำเร็จเพื่อคุณภาพชีวิตแรงงาน
ณห้องประชุมสำนักแรงงานจังหวัดยโสธร
ยึดมั่นความถูกต้องและไม่เคยยอมให้ใครมาบงการซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้ในทุกหน่วยงาน
ศาลากลางจังหวัดยโสธรชั้น 4โดยมีนายวิรุธวิชัยบุญ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร
ไม่เลือกปฏิบัติตามแต่จะต้องการยืนหยัดไม่ถ้าถูกต้อง
เป็นประธานการประชุม เวลา 13:30 น.
เพราะมันเป็นหลักการรับผิดชอบต่อหน้าที่ด้วยเรามีธรรมาภิบาล
นายพนมพรชวนอุดมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมประชุมคณะทำงาน สำรวจและทำรายงานสิ่งปลูกสร้าง ครุภัณฑ์ ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และระบบอื่นในจังหวัด ซึ่งไม่มีการดูแล บำรุงรักษา ไม่มีการใช้ประโยชน์ หรือใช้ประโยชน์ไม่ได้ รวมทั้งที่ชำรุดทรุดโทรมจนไม่อาจใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ที่จัดซื้อจัดจ้างมา ครั้งที่ 1/2566 โดยให้หน่วยงานตรวจสอบความถูกต้องและปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันทั้งจังหวัด ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ศาลากลางจังหวัดยโสธรชั้น 3 โดยมีนายไกร เอี่ยมจุฬา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม วันพุธที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายพนมพร ชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมสัมมนา เส้นทางสู่องค์กรต้นแบบสิทธิมนุษยชน ประจำปี 2566 ประเภทองค์กรภาครัฐ เพื่อรับฟังการถ่ายทอดประสบการณ์จากองค์กรที่เคยได้รับรางวัลเมื่อปี 2565 และรับฟังการชี้แจงหลักเกณฑ์การประเมินองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ประเภทองค์กรภาครัฐ ประจำปี พ.ศ. 2566 ผ่านระบบการประชุมทางไกล ณ ห้องประชุม 5-05 ชั้น 5 กระทรวงยุติธรรม เวลา 11 นาฬิกา นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ให้คำปรึกษาลูกจ้าง บริษัทเอกชนจำนวน 1 ราย กรณีนายจ้างเลิกจ้าง โดยเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงสิทธิลูกจ้างพึงได้รับ และขั้นตอนการดำเนินการ เพื่อให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายต่อไป เวลา 13 นาฬิกา นายพนมพร ชุนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวภัทรานิช คงนิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายอดิศักดิ์ ชาลี นิติกรชำนาญการ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อรวบรวมข้อมูลสำหรับการจัดทำรายงานประเทศตามกลไก UPR ระยะครึ่งรอบ ครั้งที่ 3 พื้นที่ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแผ่รายงานประเทศตามกลไก UPR ครั้งที่ 3 ทั้งในส่วนของความเป็นมา กระบวนการการทำสาระสำคัญ และรวมถึงรวบรวมข้อมูลการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้ประกอบการจัดทำรายงานประเทศตามกลไก UPR ระยะครึ่งรอบต่อไป ผ่านระบบการประชุมทางไกล โดยมีนายเรืองศักดิ์ สุวารี อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เป็นประธานเปิดการประชุม เวลา 13 นาฬิกา นายพนมพร ชุนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร และนายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการบูรณาการตรวจสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง ในสถานประกอบกิจการจังหวัดยโสธรเพิ่มเติมครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ในพื้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร จำนวน 3 แห่ง ลูกจ้างรวม 52 ราย พบการตรวจพบแรงงานต่างด้าวที่มีเอกสารถูกต้อง 6 ราย สัญชาติกัมพูชา 4 ราย สัญชาติลาว 2 ราย พบการกระทำผิดเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ 1 แห่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่จะดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายต่อไป และไม่พบการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน เวลา 15:30 น.นายพนมพร ชุนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายอดิศักดิ์ ชาลี นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมคลินิกให้คำปรึกษาการดำเนินการตามพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พ.ศ. 2565 ครั้งที่ 4 เพื่อสรุปคำถามคำตอบที่พบบ่อยจากคลินิกให้คำปรึกษา ผ่านระบบออนไลน์ของสำนักงานกพร.
วันพฤหัสบดีที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 นายพนมพร ชนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการพัฒนาด้านสังคม กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพ กองทุนสวัสดิการชุมชน ตำบล ณ ห้องประชุมแกรนด์บอลรูม โรงแรม JP Emerald ยโสธร โดยมีนายสุวัฒน์ เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานเปิดกิจกรรม วันพฤหัสบดีที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นายพนมพร ชนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายอดิศักดิ์ ชาลี นิติกรชำนาญการ ให้คำปรึกษาลูกจ้างบริษัทเอกชน กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างในวันลาป่วย โดยเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงสิทธิลูกจ้างพึงได้รับ และขั้นตอนการดำเนินการ เพื่อให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายต่อไป